สี่สามสอง action <coughs> เอาใหม่ <laughs> สอง action อ่าครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวก็ยังอยู่กับคลิปเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อยู่ครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองครับต่อจากคลิปแรกที่ว่าผมเอาอ่าแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดไว้นะครับ บัดทีนี้มันเต็มแล้วผมก็เลยเอาไปติดไปน้ำบ้านครับเดี๋ยวผมจะให้พาพี่น้องไปเบิ่งทีละจุดทีละจุดครับว่าผมติดไปหม่องใดเนี่ยครับแล้วก็การทำงานของมันที่เป็นยังไงนะครับนะ ตามมาเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งจุดแรกครับจุดแรกนี่ผมติดไว้หม่องล่างถ้วยครับ นี่ครับ บนล่างถ้วยครับนี่ อันนี้ครับอันนี้คือว่าผมเอาไปตากแดด เอ่อจนว่าไฟมันเข้าเต็มแล้วครับนี่ตัวนี้มันตัวรับกระแสไฟไอ้ตัวรับกระแสแสงแดดนะพี่น้องอันนี้ไฟเต็มเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งระบบไว้อยู่ครับผมไปเบิ่งทีละจุดทีละจุดก่อน อ่าอันนี้จุดแรกนะจุดแรกที่ไว้ตรงรางถ้วยครับคือตรงนี้ครับคือว่าน้องสาวผมที่มาว่าล้างถ้วยยามคืนนะวันนี้จุดนี้มันไม่มีไฟครับผมไม่ได้เดินไฟมากนะครับอ่าผมได้ตั้งไว้ครับเป็นการประหยัดอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ส่วนจุดที่สองนั่นผมไว้ในห้องน้ำครับคือว่าแม่ผมนี่เพิ่นนี่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือว่าเข้าห้องน้ำเพิ่นบ่มักเปิดไฟครับที่จริงห้องน้ำก็มีไฟดอกพี่น้องนะครับนั่นไฟรีออนครับผมเลยติดไปเลยครับแต่ว่าผมตั้งระบบไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องคือว่า
Okay.
คันเปิดประตูเข้าไปนี่มันสิติดอัตโนมัติเลยครับผมตั้งระบบไว้แล้วถ้าเบิ่งเด้ออ่าครับสังเกตนะครับ เปิดออกมาครับ จึ๊บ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 อ่าเดี๋ยวถ้าย่างไปหน่อยมันก็ติดครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวก็ติดครับ นี่เห็นป่ะ นะครับติดแล้วเห็นป่ะนี่ครับ อ่านี่ครับติดแล้ว คือว่าเพียงที่ยังตั้งระบบนี้ไว้ทีเพราะว่าผมอ่า คันเขาจะตั้งไฟรีหรือว่าเปิดไว้นี่ทั้งคืนนี่มันมันสิเป็นเป็นการไอ้เปลืองพลังงานนะครับผมเลยตั้งระบบนี้ไว้ดีกว่านะครับอ่า ครับ กาห้องนี้พี่น้องครับเดี๋ยวสิลองไอ้ปิดแฟลชโทรศัพท์บ้างเด้อครับเด้อ อันนี้ผมเปิดแฟลชอยู่นะครับอ่าผมปิดแฟลชโทรศัพท์ครับ อ่าครับห้องนี้อยู่ อันนี้นี่เขาจะติด อ่าคันห้องออกจากห้องน้ำนี่ประมาณสักนับในใจไปหนึ่งสองสามนับพอสิบเทียครับมันกระสีดับไปพวกนี้ถอยหลังออกครับผมค่อยๆถอยมาเรื่อยครับถอยมาเรื่อย อ่าเดี๋ยวผมสีเอาตัวนี้ขันขันตัวนี้ไปก่อน อ่าสังเกตได้พี่น้อง <coughs> เดี๋ยวเบิ่งยืนมึงไกลๆครับ นั่นดับแล้วเห็นบ่ดับแล้วครับเดี๋ยวขันย่างไปไหมมันก็ติดอีกได้พี่น้อง นั่นครับติดแล้ว <laughs> กระติงขิ้งไว้ติดเลยครับเอาถอยมาอีกครับถอยมาอีก ถอยอีกเดี๋ยวกระดับครับ อ่า เดี๋ยวกระดับ อืม อ่านะครับสักสักพักหนึ่ง แต่เบิ่งเด้อครับแต่เบิ่งเด้อ อ่าโอเคดับครับเดี๋ยวผมจะออกข้างๆก่อนคันมันแน่เป็นคนมาเลยครับคันแน่เป็นคนเปิดเลยเดี๋ยวผมเปิดแฟลชโทรศัพท์ก่อนเลยครับ เปิดแฟลชกล้องก่อน <coughs> อ่าครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับบอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดอีกนะครับ ปิดเข้าไปก่อน เออครับเรียบร้อยเห็นปะ อันนี้ผมตั้งเรียบร้อยแล้วบัดนี้ไปเบิ่ง อ่าสองหลอดแล้วเนาะ มันมีทั้งหมดหกหลอดนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกอ่ายังอีกห้าสี่หลอดเนาะอีกสี่หลอด นี่ครับ <coughs> ไป เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ฝนตกนะครับนี่ <laughs> ฝนตกนี่หลอดนึงพี่น้อง ผมช่วยข้างบ้านนั่นสิครับ เอาเวลา เวลามีคนยางมามันก็สีหุงนะพี่น้องเวลาคนยางมาหรือว่ามีหมาแล่นสายมันก็หุงนะครับคือว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวมาเนี่ยมันถีมันสิติดทันทีนะครับ แต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ตั้งไว้ครับ เอ่อนี่นี่นี่หลอดที่สามนะครับเนาะ เบี้ยงหลอด อ่าหลอดที่สี่ครับ นี่ครับนี่หลอดที่สี่ นี่ครับ ที่ไว้ช่วงข้างบ้านประมาณนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวทีนี้เบิ้ง อ่าอีกสองหลอดครับไปเบิ้งอีกสองหลอด อีกสองหลอดนี่คิว ผมซีไว้มองไอ้ ทางเข้าห้องน้ำนะครับ นี่พี่น้องนี่คือห้องน้ำห้องน้ำมันก็มีไฟอยู่หรอกว่าครับแต่ว่า ผมอาศัยว่าเวลา แม่เพิ่นยางแม่ยามคืนน่ะนะเพิ่นที่มาเข้าห้องน้ำขันยางมาห้องนี้ปุ๊บนี่ มันสิมันสิได้หุงหุงก่อนดีว่าเราสิไปเปิดไฟตัวนั้นนะครับ อ่านี่ครับนี่ผมสิไว้มุมนี้ นี่นี่เห็นบ่นี่ครับ อ่าวันนี้ยังอีหลอดสุดท้ายพี่น้อง หลอดสุดท้ายที่อยู่ซื้อผุนครับ ไว้หลังบ้านครับ ไว้หลังบ้านอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งหลอดสุดท้ายกันครับ เออ ไปดูไปดู เออมาครับ มันเริ่มมืดแล้วครับพี่น้องนี่มันก็หกโมงกว่าๆใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้ว ครับหลอดสุดท้าย หลอดนี้ผมเสียไว้ ผมเสียไว้จุดนี้ครับ ไว้หลังบ้านเพราะว่าอย่างที่ เอ่อเพราะว่า เวลามีคน เวลามีคนขี่รถผ่านหลังบ้านผมตรงนี้นะพี่น้องนี่ครับบ้านผมที่มีมีทางอ่าซอยหลังบ้านที่นะครับ กะทีอ้อนมากครับ คือว่ากะทีมานี่ห้อนนี่ปุ๊บนี่ ไฟตัวนี้สิติดทันทีครับผมครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง เอ่อเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เบิ่งสามระบบเลยครับ อ่าระบบแรกก็คือผมสิให้มัน ให้มันดับไว้ เวลาคนมากเขายังติดนะครับเพื่อประหยัดพลังงานนะ ผมจะกดปุ่มมันมีปุ่มนี่บอพี่น้องครับนี่ปุ่มนี่ครับ นี่มีปุ่ม กดกดปุ่มที่แรกนี่ สิตั้งให้มันแบบว่าคนมาไฟก็ติดครับคันกดเทียที่สองนี่มันจะเป็นไฟรี ไฟไฟรีตลอดเวลาคันคนมามันก็สิแจ้งครับอันที่สองอันที่สามนี่ มันดีเฮ็ดให้ไฟแจ้งตลอดเวลาเลยครับผมสิทดสอบอันปุ่มแรกก่อน คือปุ่มนี้ นี่ครับ อ่ากดไว้สี่ก่อนครับมันกดที่แรกมันหุ่งโยพี่น้องวันนี้ครับ วันนี้เขาถอยไปไกลๆก่อนครับให้มันดับเข้าก็ยังยางเขามาใหม่ นะครับโดยถอยหลังไว้ไกลก่อน อ่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนครับนะ เดี๋ยวรอมันดับก่อน อันนี้เป็นระบบไปว่า อ่าเวลาคนคนมากก็ยังติดนะครับนะตัวนี้นะ อ่าครับผม อ่าสักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่งก่อน อ่าดับแล้วครับผมมาที่นี่ผมมีทำทายยางสากไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยางไกลๆเลยครับ อ่ายางมาซื้อนี่พี่น้อง นี่ครับยางไกลๆเลย เออโอเคนี่ครับ นี่นะครับอยู่มุมนั้นเด้อครับเด้อ ผมมีสังเกต ผมที่ยางไปครับ ที่ย่างไป อ่าตรวจสอบว่ามันสิจับอู้นั่นครับติดเหรอ กาจากจากไฟมาหอดผมนี่กะ มาหอดหมองผมยืนนะพี่น้องนะ ผมกาเบิ่งก็อยู่ประมาณ อ่าหนึ่ง ประมาณหนึ่งสอง ประมาณสามเมตรประมาณ สามสี่เมตรครับผมเอาวันนี้ผมจะลองทดสอบถอยหลังครับระดับแล้ว ทดสอบถอยหลัง เดี๋ยวผมที่ผมที่ยางไปใหม่ครับผมที่ยางเอาไอ้ไปเบิ่งว่าเขาสิจับเขาสิติดช่วงไหนครับ อู้นั่นติดแล้วพี่น้อง ติดแล้วครับ นี่ผมอยู่ไกลเติบครับเห็นบ่จากผลมากสิเพิ่น โอ้ สิบ่สิบศอกพุ่นติเอาเดี๋ยวผมถอยหลังใหม่ครับพี่น้อง ถอยไกลๆเลยมาที่นี่ ไกลเลย เดี๋ยวครับเอาไกลๆเนาะ สังเกตได้เดี๋ยวให้มันดับก่อนเอาดับแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวผมสิเอาผมสิย่างเข้าไปหาเด้อครับทีนี้ ผมสิค่อยๆย่างเข้าไปเด้อ อ่าครับครับ ย่างเข้าไปครับ สมมติว่ามีขโมยเวลาของเนาะย่องไปเนาะย่องไปย่องไป อ่ะที่เราครับผม โอเค จะไกลเติบด้วยพี่น้องเลยครับ ไกลเติบอยู่ครับ ประมาณ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณ จักเมตรแปดเมตรเก้าเมตรหมดแล้วเนาะ สิบกว่าศอกครับผม อ่ะ <laughs> โอเคมาที่ผมจะเบิ้งอีกระบบหนึ่งครับ อ่าเดี๋ยวก่อนผมจะตั้งระบบหนึ่งอันนี้อันนี้มันเป็นระบบแรกเนาะอ่าระบบที่สองนี่จะเป็นไฟรีครับ กดกดเทียที่สองครับพี่น้องกดสอง มหัดกดหนึ่งเนี่ยกดสองปั๊บมันที่รีแบบนี้ครับมันที่บุหุ่งนะ อ่าตอนนี้มันแจ้งอยู่เดี๋ยวผมที่ถอยหลังไปให้มันเป็นไฟรีก่อนว่าเขาย่างสายมันมันที่แจ้งครับ เดี๋ยวตอนนี้มันแจ้งอยู่เด้อครับเดี๋ยวรอมันรีก่อนรอให้มันเป็นไฟรีก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวทับเบิ้งครับทับเบิ้ง อ่าสักครู่หนึ่งครับพี่น้อง สักครู่หนึ่งครับ อ่าครับผม ตอนนี้มันยังพอรีครับมันยังแจ้งอยู่โอเคเป็นไฟรีแล้วครับวันที่นี่เขาเขาย่างสากมันที่แจ้งขึ้นครับมันที่แจ้งขึ้นอ่าสมมติผมย่างสากไปครับ ชึบจุ๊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 บครับนั่นแจ้งแล้วพี่น้อง วันที่นี่ถามว่ามันที่แจ้งอย่างที่ตลอดบอบอครับเพราะเขาย่างสากไว้ไกลๆนี่เดี๋ยวมันกระดับเองอัตโนมัติอ่ะผมสิถอยหลังไกลๆเด้อ สิถอยหลังเดี๋ยวมันกระดับครับเดี๋ยวมันกระดับ อ่าอันนี้คือระบบไฟรีนะครับอันระบบที่สองครับ ระบบที่สอง อืม แล้วโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ้มซีรีบ่ครับจะซ่อม เดี๋ยวก็รีพี่น้อง เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไฟรีนะครับนะ นั่นรีแล้วครับวันนี้เขาวันนี้เราเข้าย่างเข้าไป ย่างเข้าไปแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ติดครับเดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็แจ้งขึ้นนะพี่น้อง อ่าคืนย่าง โอ้ขึ้นแล้วครับ <laughs> ระบบไฟรียางไก่เขายังเขายังแจ้งเว้ย อ่าครับมาที่นี่ระบบที่สามครับกดกดครั้งที่สามนี่คือว่าที่แจ้งตลอดนะพี่น้อง กดครั้งที่สามปั๊บนี่คือครั้งที่สามครับ อืมมันจะลดแสงลงนิดนึงครับแต่ว่ามันจะแจ้งมันจะหุ่งยังที่ตลอดเลยครับแบบนี้ กดยางไกลบ่ไกลก็แล้วแต่มันจะหุ่งหมดคืนเลยแต่ว่าระบบนี่ผมบ่เอาครับผมที่กลับไประบบ ระบบเก่าคือระบบแรกเด้อพี่น้องเด้ออ่าโอเค อ่าเดี๋ยวก่อน ก็สรุปคลิปแค่นี้พี่น้องครับผมเอ่อเดี๋ยวเมื่อกี้มันยาวเติบแล้วครับเดี๋ยวผมสิ ย่างไปหากดตั้งระบบไว้เบิดทุกหม่องเลยครับทีนี้เนาะอ่าครับผม โอเค อ่าครับผมผมตั้งไว้ระบบเก่าครับระบบอันอันแรกครับที่ว่าคือว่าถ้ามีคนเดินผ่านหรือว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวเดินผ่านนะครับมันก็คอยติดนะครับผมเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ อ่าพี่น้องผมกาให้พี่น้องเบิ่งครับ เพื่อ ผู้ใดมีไอเดียอยากคิดแบบผมนะครับคือว่ามันเป็นการประหยัดพลังงานได้ดีที่สุดครับ อ่าประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนเราเฮานะครับแต่ว่าแบบนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือว่าผมบ่ได้ติดตากแดดนะครับ ข้อเสียอย่างที่ข้อเสียคือว่า มื้ออื่นเช้านี่ผมต้องไปนำเก็บไฟนี่ไปตากแดดไว้ ยามแลงผมก็สิมาห้อยไว้ครับผมเฮ็ดเฮ็ดแนวห้อยเป็นหูไว้นะพี่น้องก็คล้องเอาคล้องเอาเลยครับ แต่ มันสิยุ่งยากหน่อยนึงกันผู้ใดเอาแบบว่าบ่อยากให้เก็บไปตากแดดก็ ให้หาหม้องติดตั้งที่ว่ามันมันโดนแสงแดดตลอดเวลานะครับแบบนั้นบ่ต้องไปเก็บครับเอาไว้เบิดมือเบิดคืนไว้ตลอดเลยคนบ่อยู่บ้านก็แล้วแต่ครับมันดีทำงานของมันหมุนเวียนอัตโนมัติเองครับผมอ่าแบบนั้นก็ดีกันครับผม อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวผมกะสิขอตัว ไปอาบน้ำก่อนครับผม <laughs> เออ จุบว้าว